แม้จูนภรรยาของนักร้องชื่อดังหนุ่มกะลาจะเจ็บช้ำไปทั้งหัวใจมานานหลายปี และต้องทนเจ็บปวดที่เห็นผัวของตัวเองพอดรักและสวีทหวานกับสาวคนสนิทต่อหน้าต่อตามาหลายครั้ง แต่จูนก็ยังถูกแซะอย่างต่อเนื่องไม่หยุดจากคนที่อยู่รอบตัวและใกล้ตัวของเธอ ทำเอาชาวเน็ตไม่ขออยู่เฉยแล้ว ใครไม่ปกป้องจูน แต่ชาวเน็ตขอปกป้อง ออกโรงด่ากลับชุดใหญ่มีหน้าชา จนกลายเป็นดราม่าสนั่น ถ้าพูดถึงเรื่องราวของหนุ่มกะลาถือเป็นเรื่อง Talk of the Town สนั่นโลกโซเชียล หลังหนุ่มกะลาออกมาไลฟ์สดยุติความสัมพันธ์ ยี่สิบเจ็ด ปีกับภรรยาจูน และเตรียมจะหย่าอย่างเป็นทางการภายในสิ้นเดือนนี้ ขณะที่จูนภรรยาของนักร้องร็อกเสียงนุ่มหนุ่มกะลา ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังสามีออกมาไลฟ์สดขอโทษ พร้อมด้วยการโพสต์ภาพสวมกอดลูกสาว พร้อมข้อความขอบคุณจากทุกกำลังใจ ความจริงก็คือความจริง ต่อจากนี้ขอ move on หมดเวลาอ่อนแอ และขอใช้ชีวิตแบบมีความสุขอยู่กับลูก พร้อมติดแฮชแท็กทีมเมียหลวง แต่ไม่วายกลับมีคนตาดีสังเกตเห็นพี่ชายของหนุ่มกะลาได้เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ของจูนที่ออกมาโพสต์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ หลังสามีออกมาไลฟ์สดว่าจ้ะคนดี พร้อมตั้งข้อสงสัยคำว่าจ้ะคนดีที่พี่ชายหนุ่มกะลาเม้นนี้ต้องการแซะจูนหรือเปล่า จนกลายเป็นดราม่าเดือดทัวร์ลงถล่มยับพี่ชายเลยทีเดียว แต่งานนี้พี่ชายของหนุ่มกะลาไม่ยอมให้ถูกด่าอยู่ฝ่ายเดียว เข้าไปโต้กลับชาวเน็ตที่เข้ามาด่าทันที แถมขู่จะฟ้องอีกว่าด่ามาลูกกูผู้ชายพวกมึงยังไม่รู้เลย ลงมาทัวร์อะ รอด่าแรงๆเตรียมตังไว้ จนเป็นดราม่าเดือดเข้ามาถล่มยับพี่ชายของหนุ่มกะลาเข้าไปอีก ก่อนคอมเมนต์พี่ชายของหนุ่มกะลาจะถูกลบทิ้งไปแถมยังมีคนตาดีไปสะดุดที่ Facebook ของน้องสาวหนุ่มกะลา ได้แชร์โพสต์ไลฟ์สดตอนพี่แถลงข่าว พร้อมข้อความโพสต์ให้กำลังใจพี่หนุ่มกะลา แต่กลับมีเรื่องให้หลายคนสะดุดตา กับข้อความทิ้งท้ายของน้องสาวหนุ่มกะลาที่โพสต์ว่า ไม่เคยโพสต์ใส่ร้ายหรือทำร้ายใครนะ แต่นี่มันพี่ผมแม่คนดี ทำเอาโลกโซเชียลตั้งข้อสงสัยว่าคำว่าแม่คนดีต้องการแซะถึงจูนภรรยาของพี่หนุ่มหรือเปล่า จนกลายเป็นดราม่าถล่มยับกันเดือด เรียกว่าเรื่องที่โลกโซเชียลไม่พอใจโพสต์ของน้องสาวหนุ่มกะลากับพี่ชายหนุ่มกะลายังไม่ทันผ่านพ้น ด้านโลกโซเชียลมีการแชร์โพสต์ของเพื่อนหนุ่มกะลาที่ออกมาโพสต์แรงในเชิงลักษณะแซะจูนว่าถ้าเมียให้อาหารกับผัวเต็มที่ผัวคงไม่ออกไปกินอาหารนอกบ้าน ฝากไว้ให้คิด งานนี้ทำเอาชาวเน็ตไม่ขอทน เข้ามาถล่มยับในโพสต์นี้อย่างหนัก พร้อมถามกลับเจ็บจี๊ดถึงเพื่อนหนุ่มกะลาว่าเป็นหมาหรอถึงต้องกินให้อิ่ม แถมยังมีเพื่อนอีกคนของหนุ่มกะลาได้โพสต์ข้อความในเชิงแซะจูนภรรยาของหนุ่มกะลาอีกว่าพอพี่หนุ่มเจ้าชู้ทำรับกันไม่ได้ คิดดีๆในชีวิตคุณ รวมถึงคุณด้วย มีใครบ้างที่นอกใจคนรัก และคุณยังให้อภัยเสมอมา พี่หนุ่มก็มนุษย์ เราก็มนุษย์นี่ครับ ชีวิตใครชีวิตมัน ใจเขาใจเราครับ พร้อมวงเล็บทิ้งท้ายโพสต์แซะแบบจี๊ดๆอีกว่า คุณคนดีทั้งหลาย โดยหลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ได้สักพัก กลายเป็นดราม่าสนั่นโซเชียล เมื่อชาวเน็ตเดือดแทนจูนถล่มยับเพื่อนของพี่หนุ่มกะลาอย่างหนัก ถึงเรื่องการส่งเสริมให้ผิดศีลธรรม หากจะมีคนอื่น อยากควงสองคนหรือสามคนก็ควรหย่ากันกับภรรยาก่อน จนกลายเป็นดราม่าสนั่นซัดกันเดือด ระหว่างคนที่แซะจูนกับชาวเน็ตที่ไม่เห็นด้วย เข้ามาปกป้องจูนภรรยาของหนุ่มกะลาเลยทีเดียว
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ